สวัสดีค่ะ ต่อไปเราจะเป็นการบันทึกรายการปรับปรุง รายการที่ห้านะคะ ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธินะคะ เราจะไปตรงที่โปรแกรมกันเลยค่ะ เราจะไปเลือกบัญชีแยกประเภทนะคะ กด Workflow ค่ะ กดลงรายวันค่ะ ก็ไม่ได้กดลงรายวันค่ะ คือกดปิดบัญชีค่ะ จี เจ รายวันสมุดรายวันทั่วไปกดโอเคค่ะ กดเพิ่มค่ะ เปลี่ยนเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง หกศูนย์ นะคะ ท้ายเราจะเป็น เป็นตัว C นะคะ โอเคค่ะ ปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ ตัวที่ห้า จากนั้นก็จะเป็นรายการที่เขารีรันมาให้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทำการกดบันทึกค่ะ กด yes ค่ะ กด escape ออกค่ะ กด yes ค่ะ กด escape ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ